แต่ว่าก็คงไม่ สวัสดีค่ะ เราเหมือนเกมที่มีชื่อว่า Missing Hiker หรือนักปีนเขาที่หายตัวไปนะคะ เกมนี้เป็นเกมสั้นๆที่เราไปเจอใน Steam เป็นเกมสยองที่น่าจะใช้เวลาไม่นานมาก เหมาะกับเราที่ยุ่งๆอยู่แห่ เกมนี้นะคะจะให้เรารับบทเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องตามหาอีธานพี่ชายที่หายตัวไป แล้วก็ต้องไปเจอความสยองบางอย่าง ซึ่ง description มีเท่านี้ ก็เลยนะ วันที่ 11 ธันวาคม ปี 1994 พี่ชายของฉัน อีธานหายไปประมาณเกือบ 24 ชั่วโมงได้แล้ว ว่าแต่เราเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ จะได้พากย์เสียงถูก เขาออกไปเที่ยวปีนเขาแถวๆภูเขาแดง แดงจริงเหรอจ๊ะ เขาควรจะกลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ฉันไปหาตำรวจท้องถิ่นที่นั่น พวกเขาบอกว่า เขาไม่มีอะไรว่าเขาไม่มีทรัพยากรมากพอในการตามหาในตอนนี้ เอาอีตำรวจอะไรเนี่ยฮะ ฉันก็เลยตัดสินใจว่าจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองแบบฉัตรยะโอ้ ขับรถเองไหมหรือไม่ต้อง โอเคไม่ต้อง ใช้เมาส์ซ้ายขวา เลื่อนเอียงซ้ายเอียงขวาเฉย หันหลังไม่ได้ กระจกข้างคุณพี่เป็นไรคะทำไมไม่ได้ ทำไมรถหยุดอะรถหยุดเหรอ อ๋อรถเดินเหรอ นี่เขาขับอยู่ไหมเนี่ย อะไรนะ อ๋อ ขับเองเหรอ ทุยพัง เอาล่ะลาดคนที่หายไปคนต่อไปจะเป็นดิฉันแล้วล่ะค่ะ ให้ขับรถเนี่ยนะ ว้าว สนุกเป็นบ้า เอ๊ะ เราต้องชิดขวาชิดซ้ายนะ เราเป็น เอ้ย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  เปิดมาก็เอาเรื่องเลยนะ โอเค ตรงเลี้ยวซ้าย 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 ชิดเลนขวาไว้ เราเป็นคนอเมริกา ไม่รู้ว่าอเมริกาไหม แต่ดูจาก วิธีการวางไว้ที่น่าจะอเมริกา เปิดมาก็สนุกสนานกับการขับรถเลยครับ ไม่น่าถึงที่อะ พี่ชาย ฉันขอโทษ ฉันทำหาพี่ไม่ได้แล้ว เพราะฉันจะขับรถหลง ขับรถไม่รอดอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนั้นมีแสงไฟ มีแสงไฟ มีแสงไฟโว้ย และมีรถสวนมา เย่ ดีนะไม่ชนกัน แสงไฟ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ปั๊มน้ำมันเหรอ ฉันควรจอดรถปั๊มน้ำมันเผื่อถามเขาว่าเขาเจอรถฉัน เจอพี่ชายฉันไหม จอดมาตรงนี้เลยปะ ชนเสาไปเลย กด E เพื่อออกจากรถ แกะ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 เปิดประตู โอเค กด F เพื่อมีไฟฉาย อ้าว มีไฟฉายด้วยเหรอ โอเค เดินไป คุณพี่รู้จักไหมคะ รถใครเอ่ย มีรถตรงนี้อีก2คัน มี3คัน รวมอารมณ์แล้วก็เป็น4 แต่ทำไมในร้านไม่มีมีแค่คุณพี่คุณอ๋อสองคน มีสองคนกับรถสามคัน แล้วอีกคันหนึ่งหายไปไหนนะ แปลก โอเคคุยกับพี่เขาก่อนนะ กด E เพื่อคุย มีอะไรทำไหมครับท่านอ๋อสรุปเราเป็นผู้ชายจะได้พากย์เสียงได้ถูก โอเค คือผมมาตามหาพี่ชายครับเขามาปีนเขาแถวๆนี้ เขาควรจะกลับบ้านตั้งเมื่อวานแล้วคุณพอจะเห็นเขาไหมครับ พี่คุณหน้าตาเป็นไงเออ เขามีผมสีน้ำตาลแล้วก็ตัวสูงมากเลย แล้วก็แบกเป้สีเขียวครับ ไหนขอผมคิดดูหน่อยนะ พี่อย่านิ่งพี่อย่าเงียบอืมใช่ เพราะว่าผมเห็นพี่คุณนะ เขามาที่นี่แล้วก็ซื้อของนิดๆหน่อยๆแบบพวกน้ำกับขนมอะไรอย่างงี้ตามหาเขาเหรอ คุยกับตำรวจมาหรือยังฮะ ครับครับผมก็คุยไปแล้วแต่ว่าอย่างที่เขาบอกไปว่า เขาไม่มีทรัพยากรมากพอในการตามหาในตอนนี้เนี่ย เขาบอกว่า เขาจะเริ่มตามหากันได้ตอนที่คนเริ่มหายเกิน48ชั่วโมงแล้วเอาหนักกว่าเมืองไทยอีก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่มีคนหายไปในพื้นที่นี้ แล้วก็ คนหาเยอะแยะเลยในรอบ10ปีมานี้ ผู้คนพูดเรื่องนี้กันเยอะนะผมได้ยินข่าวลือมาบ้างว่ามีได้ยินเสียงกรีดร้องประหลาดๆเสียงแปลกๆมาจากในป่า คุณก็ต้องระวังหน่อยนะครับ โดยเฉพาะการจะออกไปกลางคืนกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ย ถนนด้านหลังปั๊มน้ำมันเนี่ย พาไปภูเขาได้อยู่ อยู่บนถนนไว้นะครับ มันมีพวกสัตว์ร้ายสัตว์อันตรายในพื้นที่ด้วย ขอโทษที่ไม่สามารถอยู่บนถนนได้อันเนื่องมาจากขับรถหล่นค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะแน่ใจให้ได้ว่าผมจะปลอดภัย ดูแลตัวเองด้วยครับเอาคุยกับพี่คนนี้หน่อยกัน ต้องการอะไรฮะ คือผมมาตามหาพี่ชายครับ เขาหายตัวไปหลังจากที่มาปีนเขาในพื้นที่นี้ โทษทีนะที่ทำให้แกอาจจะไม่พอใจดงแต่นั่นไม่ใช่ปัญหากูเว้ยอ้าวอี พูดจาดีๆก็ได้ ขนาดไม่ต้อง sorry แล้ว แล้วเองน่ะไม่ควรมาเข้าหาคนอื่นแบบสุ่มๆด้อมๆมองๆอย่างนี้นะเว้ยฮะ โดยเฉพาะในพื้นที่นี้น่ะ แล้วพื้นที่นี้มาทำไมคะ หมายความว่าไงฮะ เฮ้ยฟังนะไอ้หนุ่ม ฉันน่ะทำงานดึก แล้วฉันก็อยากจะหาขนมกับเบียร์กินระหว่างขับกลับบ้านไม่มีอารมณ์จะคุยกับใครทั้งนั้นที่ไม่รู้จักอะนะ อ่าเข้าใจครับขอโทษด้วยครับที่มารบกวน อ่าได้ achievement ทำให้พี่แกรำคาญ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้เดี๋ยวก็จะแบบ โอเค ขอบคุณมากฮะ อ่ะขึ้นรถก็ขึ้นรถวะ เอาขึ้นผิดฝั่ง อ๋อเข้าไม่ได้เหรอ ขึ้นรถไง ขึ้นรถไม่ได้เหรอ เวรกรรมดูทรงแล้วน่าจะได้ เดิน จริงๆล่ะ ว่าแต่เราสูงชิบหายเลยอะดูดิ คือถ้าตัวเราของจริงอะ อยู่แค่เนี้ยอยู่ตรงจุดสูงอยู่ประมาณจุดเนี่ย จุดขาวเนี่ย นี่แม่งอยู่ตรงนี้ คุณพี่สูงเท่าไหร่คะถ้าเดี๋ยวถ้าตรงนี้อีชั้น155 2 เมตรเหรอ ไททันเหรอ บ้าบอ บ้าบอ วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหมเพราะว่าขี้เกียจ ได้ อยู่บนแทร็กเข้าไว้ ถนนเส้นเนี้ยนะ ว้าวน่าไว้ใจสุดๆไปเลยคือเหมือนโดนหลอกไปเชือดอะมันไม่ใช่เส้นทางปกติแน่ๆใครมันจะมา hiking กับเส้นนี้วะอันตรายสุดมันมีอะไรให้ดูเอ่ยต้นไม้และต้นไม้มีอะไรให้ดูเอ่ย แล้วใครมันสรรหาแคมปิ้งเอาเวลาอากาศอย่างนี้วะเออไฟอะไร จิตวิญญาณช่างสงสัยของฉันไม่ทำงานแล้วสิ พี่ฉัน เต็นท์พี่ฉันไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เลย แต่ว่าน่ากลัวไม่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 มึงอย่าเข้ามาอย่ามา โว้ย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 คุณนั่นเป็นใครฮะ คุณทำให้ฉันผมตกใจหมดเลย ฉันทำให้คุณตกใจ กูใจวายเมื่อกี้ จริงๆต้องการอะไรนะ คุณไม่ใช่พวกโรคจิตเลยทางนี้นี่ใช่ไหม เปล่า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 มาหาพี่ชาย เขามาปีนเขาแถวนี้แหละ แล้วคนอะไรมันใส่ เชิ้ตอย่างดีมาปีนเขาวะ คอสตูมมันแปลกๆนะพี่นะเดี๋ยวเหอะต้องใส่นะเห็นเคยเห็นไหมคะ ไม่ฉันไม่เคยเห็นแล้วเรารู้ได้ไงว่านี่พี่ว่าพี่เราคนไหนยังไม่ได้อธิบายนะพี่เราแต่งตัวยังไงสีผมสีหน้าอะไร มึงรู้ได้ไง ทำไมรู้ได้ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ฉันหน้าตายังไงใช่ไหมล่ะเออยังไม่ได้บอกกูบอกแค่ว่ามาตามหาพี่ ฟังนะไอ้หนุ่ม ผมก็แค่คนที่ชอบมาปีนเขาในป่าแล้วก็นอนในเต็นท์ในอากาศหนาวๆแบบนี้ ชอบทรมานตัวเองอะพี่ ไม่เห็นใครมาเป็นวันแล้วเว้ย คือยังไง ไม่เห็นใครนี่คือห้องน้ำพี่เข้าตรงไหนหรือเข้าในป่าของกิน แล้วร้านชำข้างล่างนี่พี่ไม่เจอเลยเหรอ แปลกๆไอ้นี่น่าสงสัย เข้าใจได้ครับไม่เข้าใจ คุณจะเข้าไปในป่าลึกกว่านี้งั้นเหรอ ใช่ก็ต้องหารอบๆแถวนี้แหละหวังว่าจะพอเจอพี่บ้างหรืออย่างไรก็สักร่องรอย ฟังนะ คุณอาจจะคิดว่าผมมันเป็นพวกหัวโบราณหัวดื้อทำนองนั้น แต่เมื่อคืนนี้น่ะ ผมตั้งเต็นท์สุขึ้นไปทางเหนือกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในป่าละ ดูเหมือนจะเป็นเด็กที่กำลังร้องไห้นะ แต่ผมไม่เห็นอะไรเลย แปลกๆมันทำให้ผมขนหัวลุกเลยบางทีอาจจะเป็นพวกสัตว์ประหลาดเองก็ได้ อะไรนะพี่นะ ฟังนะไอ้หนุ่ม คุณแบกไหวไหม carry อะไรไม่ค่อยเข้าใจ carry เกมหรืออะไร หมายความไง เออ ไม่เข้าใจ หมายถึงชิ้นส่วนอะ แบบสักชิ้นไหม ไอ้ของปกป้องตัวเองสักหน่อยอะ แบกมาไหม หมายถึงปืนนะ ไม่มี ไม่มี งั้นคุณก็ไม่ควรมาที่นี่ตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำ เอ้า ยังไงเอ่ย มันอันตรายเกินไปที่จะขึ้นไปลึกกว่านี้ในป่าตอนคืนอย่างนี้ จริงๆก็สงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าทำไมกูไปรอบกลางวันแล้วค่อยมาวะ ทำไมต้องเป็นกลางคืน แต่นั่นแหละครับ บทของเกมนะฮะ บทของเกม แต่ผมคงจะห้ามคุณอะไรไม่ได้หรอก ผมไม่คิดจะหยุดด้วย คือจะนอนแล้วอะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งนะ อย่ามาด้อมๆมองๆเต็นท์คนอื่นในเวลากลางค่ำกลางคืนในป่าอย่างนี้เข้าใจไหม คือเกือบจะยิงคุณแล้วนั่นน่ะ เออ ก็ดีใจที่ยังไม่ยิงนะ แต่พี่มีปืนให้ยืมไหมอะ สักกระบอก ผมก็เหมือนกัน โชคดีกับการค้นหาล่ะ พี่จะนอนพี่ยืมปืนได้ไหมอะ แล้วเดี๋ยวนะ เราเดินมาจากทางไหนวะ เส้นทางอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เปิดมาก็หลงทางเลยเฮ้ อาซีดีโอเค เดินต่อไป เดินต่อไป ทำไมเราต้องมากลางคืนวะ กลางวันดีๆมีไม่ชอบ ชอบกลางคืน หรอ หาโรงแรมสักคืนนอน แล้วก็ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาหาไหม สัก6 โมงเช้าน่าจะกำลังดี อีก5จะดึก อาจจะมืดไปหน่อย เมื่อไหร่จะถึง เส้นทางมันไกลเกินไปแล้วเปล่า คนเรามันจะไปกางเต็นท์อะไรดึกขนาดนั้นเอ่ย โอ้ยเนาะ มันเริ่มหนาวแล้ว ฉันควรตั้งเต็นท์ที่ทางซ้ายของสวน ทำไมต้องซ้ายแล้วทำไมไม่ขวา โห บทล็อกมงเวอร์ พระจันทร์สวยดีนะ มันมีอะไรกลมๆ อันนี้คืออะไร จันทรุปราคาเหรอ มาวางเต็นท์ก็วางเต็นท์ นิ้วชาไปหมดเลย ตั้งเต็นท์ยากชะมัดยาก อ่าฮะอ่าฮะฟึบฟับฟึบฟับอ่ะได้เต็นท์แล้ว กด E เพื่อเข้าเต็นท์ขอมองซ้ายมองขวาก่อน ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรนะ โอเค นอนก็นอน เอารูดซิป ตืด ฝืด ฝืด เข้าไปนอน ไป หนาวจัง แต่ฉันก็หลับลงไปอย่างช้าๆ ใจคอไม่เคยใจจะนอนเหรอ ได้ยินเสียงเหมือนใครสักคนกรีดร้อง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคิดไปเองหรือว่าของจริงกันแน่ ต้องไปเช็คหน่อยแล้ว บางทีอาจจะเป็นพี่ชายฉันก็ได้ ไม่ อยู่ไม่ควร ไม่เอา จะไป ปลดหวยล็อกเกิน กด F เพื่อใช้ไฟ แล้วเสียงมาจากฝั่งไหนเอ่ย เสียงลึกไปในป่า ฉันต้องไปเพื่อเจอพี่ให้ได้ ไม่เอานะ เอาจริงดิคุณพี่ โอ้ ตอนมีไฟ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่ไฟเดียว เริ่มหลงทาง มันคือไฟ เอามือลั่นอีก มันคือไฟเดียวกับเต็นท์พี่เขาตรงนั้นหรือเปล่าหรืออะไร เราต้องไปแล้วล่ะ มีอยู่ทางเดียวอะ คือต้องไปดูให้รู้ พี่ที่ร้านขายของตรงปั๊มก็บอกอยู่ว่าอย่าเดินออกนอกเส้นทาง กูออกยิ่งกว่าออกอีกจ้าตอนนี้ ว้าว เย้ อะไรวะ บ้านคนเหรอ เอาไฟฉาย เฮ้ย ไฟฉายอยู่กับแม่ก่อน อยู่กับแม่ก่อน ไอ้นี่คือก้อนอะไรเอ่ย นี่มันกระเป๋าของพี่ฉันนี่ เขาต้องเคยมาที่นี่แน่ๆ สำรวจหน่อย กระเป๋าว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่เลย แปลก แปลก เราเจอ ไอ้ได้ achievement เจอกระเป๋า คนทั่วไปเขาไม่เจอกันหรอ หรือว่า achievement แบบบังคับหวยล็อก แล้วเราจะเข้าไปในบ้านยังไงเอ่ย ปีนได้ไหม โอ้ ตรงนี้เหรอ ไอเราก็สรรหาจะปีนอย่างเดียวเลย สำรวจนี่มีกล่องไปรษณีย์ เข้าไปจะไม่โดนเจ้าของบ้านยิงหัวตายใช่ไหม บุกรุกบ้านเขาเนี่ย อ่ะ แต่ I have no other choice ละ กด เปิดประตูเข้าไปดึงๆ ไม่เคาะ ไม่อะไรเลยเหรอ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ถ้ามีเข้ามาเป็นมวยนะเว้ย เฮ้ย เป็นมวยนะ อย่านะ โอเค น่าจะเป็นสยองจากคนแล้วไม่ใช่ผีแล้ว เป็นผียังพอไหว เป็นคนนี่ไม่ชอบ ไม่ชอบ มีเต็นท์กับรถ อะไรวะเนี่ย มีคนถ่ายรูปเต็นท์ฉันกับรถฉันงั้นเหรอ กล้องถ่ายรูปอยู่นี่ แล้วก็นี่เนื้ออะไรเอ่ย น่ากลัวแมวน่ะ โอ้โห ปิดไฟฉายแล้วมืดตึ๊ด ขอสำรวจห้องนี้ก่อน ก็ โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลย ตะขอ ชี นี่มันอะไรอะ ค้อนเลือด ไม่เอาแล้ว หนูจะออกจากที่นี่ หนูจะออกที่นี่ หนูจะกลับบ้าน หนูจะกลับบ้าน หนู เฮ้ย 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 ร่างของคุณไม่เคยถูกพบ จบแค่นี้ มี ending เดียวเหรอ มี ending เดียวเหรอ เดี๋ยวขอไป search แป๊บหนึ่งว่ามีกี่ ending เดี๋ยวกลับมา ถ้ามี ending เดียวจะได้ตัดจบตรงนี้เลย ไปเช็คมาละ ดูเหมือนจะมีฉายจบเดียว คือยังไงก็ไม่มีทางรอด จืดๆจัดๆ พูดเลย คือถ้ามันมีทางรอดกับทางไม่รอดอ่ะ มันจะมันกว่านี้ เพราะว่าคือ vibe อะ คุ้นๆว่าเหมือน Fear to Fathom ที่ไปดูพี่เอกเล่นมา แต่อันนั้นมันมีทางรอดไง อันนี้ไม่มีไง แล้วคือไอ้คนที่มาแห่เราตอนจบเนี่ย คนที่มาเอาขวานมาไล่ฟันเราเนี่ย ไม่เคยโผล่มาจากไหนเลย ไม่ใช่คุณพี่ร้านชำ ไม่ใช่คุณพี่ที่จะมาซื้อเบียร์แล้วกลับบ้าน ไม่ใช่คุณพี่ที่ตั้งเต็นท์อยู่ตรงนั้นเพราะพี่เขาใส่เสื้อขาว มึงเป็นใครนี่ แบบอยู่ดีก็ ว้าว อยากจะโผล่มาก็โผล่ ตู้ม ถ้าเรียนหนังนี่อาจารย์ด่านะ แบบหยอดตัวละครที่อยู่ดีอยากจะมาก็มาตอนจบ ไม่มีหินไม่มีหาอะไรเลย จืด จืด จัดๆ คือเราไปเล่นมาแล้วรอบที่2 แต่ก็ยังไม่มีอยู่ดี ถ้าเกิดใครจะบอกว่า เฮ้ยพี่มันมีตอนจบอื่นนะ หรือว่า เออเกมนี้มันมีนู่นนี่นั่นนะ หรือว่าอยากจะแนะนำเกมอื่นๆอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ เราอ่านของทุกคนจริงๆนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย